โอ้โห คนเต็มเลย สบายดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວທອງ. ຕອນນີ້ທອງກໍຢູ່ທີ່ຊອຍປະຕູນົກຍູງนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมง 10 นาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ບ່າວທອງก็จะมาพามาชมนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ ซอยประตูนกยูงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะครับ ตอน 5 โมงก็ถ่ายไปแล้วนะครับ คลิปหนึ่ง อันนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ อันนี้ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะงดงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีคนเยอะไหม ว้าว คนเยอะมาก
มันคือวัดเชตุพน
อะไรจะบอกใคร
โอ้โห คนเต็มเลยครับ แบบสมัยก่อนเลย แบบตอนที่ท่าเรือยังสร้างไม่เสร็จนะครับ คนก็เยอะนะครับ วัดอรุณนะครับ สีเหลืองอร่ามเลย นี่คือหนึ่งเดียวในโลกนะครับ สวยมากครับ พระปรางวัดอรุณ ว้าว สุดยอดมากครับ วิวหลักล้าน โอ้ คนมาถ่ายรูปเยอะมาก โอ้โห ไม่มีแผ่วเลยนะครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ มากันเยอะจริงๆ ฝั่งนี้ก็เต็ม แต่ตรงนี้คนเยอะมาก ว้าว ตอนกลางคืนสวยมากครับ พระปรางวัดอรุณศรีเรืองอร่ามเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บรรยากาศเย็นๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นหอพักคอยนะครับ คนถึงกับมารอถ่ายรูปกันเยอะนะครับ คนมารอตั้งแต่กลางวันเลยนะครับ ฮิตฮอตสุดๆ นะครับ แบบไม่มีแผ่วเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้คนเยอะมากนะครับ ฝั่งนี้ก็เยอะนะครับ นี่นะครับ คนมาไม่หยุดนะครับ ออกเข้าออกเข้านะครับ ตรงนี้คนเยอะมากนะครับ
ตัดแสงไว้แล้ว
ขอลองก่อน
โอ้โห คนเต็มเลย ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกะขอตัวลาไปก่อนนะครับ